อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น ONEE นะครับก็ต้องยอมรับว่าธุรกิจ Entertain ปีนี้ไม่ค่อยดีนะครับก็ตัวนี้เรามองไตรมาส2เนี่ยมันเติบโตขึ้นมาเยอะก็จริงบวก 100% Q on Q แต่จริงๆแล้วมันก็ยังต่ำ 40% year on year ก็ยังถือว่ายังไม่ฟื้นตัวอันนี้เราก็แนะนำแค่ถือนะครับก็เรียกว่าภาพรวมของ Entertain ตอนนี้เราก็ยังไม่ค่อยแนะนำแล้วก็เลือกเป็นแค่บางตัวแต่ถ้าธุรกิจที่เกี่ยวกับโฆษณาโดยตรงจะไม่ค่อยดีนะครับ อีกตัวก็เป็น ADVANC นะครับ ADVANC นี่ก็มีข่าวเรื่องของที่ 3BB มีการเสนอราคาใหม่ให้กับ JASIF นะครับอันนี้ก็ทำให้ถ้าสมมติว่าผู้ถือหุ้นของ JASIF ตกลงเนี่ยก็จะทำให้ภาพรวมของ cash flow ของ 3BB เนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้มันจะทำให้เรียกว่าเพิ่มตัว cash flow ให้กับ ADVANC ได้ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ล้านต่อปีนะครับแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นก่อนว่าเขาจะโหวตผ่านหรือเปล่าก็เป็นข่าวในเชิงบวกนะครับถ้าเกิดขึ้นได้ก็เป็นข่าวบวกให้กับ ADVANC ได้นะครับ
เป็นบวกกับ JASIF ด้วยไหมครับ
ใช่ครับอ๋อไม่ใช่เพราะว่า JASIF เขาจะได้ก็ต้องลด
ได้เงินน้อยลงแต่จริงๆมองอีกมุมคือมันก็
ใช่ได้เงินน้อยลง
sustainable กว่าเพราะว่า rate เดิมมันไม่ค่อย
จะได้เงินแน่ๆ
sustainable ในการทำธุรกิจ
ถูกครับแล้วก็เขามีการขยายสัญญาไปถึงปี38ด้วยก็จาก31ไป38ก็ทำให้ได้เรียกว่าสัญญาที่มั่นคงยาวขึ้น
อืม
ก็มันก็ถัวๆกันนะครับก็อาจจะไม่ถึงขนาดแย่สำหรับ JASIF ก็ได้เงินน้อยลงต่อปีแต่ว่าได้สัญญาที่ยาวขึ้น
ครับ อ๋อได้ยาวขึ้น
ครับ อีกตัวก็เป็น SJWD นะครับ paper ที่เราออกมาก็เรียกว่า ตัวนี้เราก็แนะนำซื้อมาตลอดนะครับแล้วก็ไตรมาส2เราจะเห็นการควบรวมกับ SCG เนี่ยชัดเจนมากขึ้นงบก็จะเป็นเรียกว่าเป็นไตรมาสเต็มนะครับที่จะเห็นการควบรวม รายได้จะกระโดดเป็น5เท่ากำไรก็จะบวกขึ้นมาพอสมควรนะครับประมาณ 35% year on year อันนี้ก็จะควบรวมโดยภาพรวมเลยก็แนะนำซื้ออยู่แล้วตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมาก นะ